ไหทองคำ
ผมยังไม่ทราบข่าวเลยครับ
ซ้ายหน่อยไหม
ค่ะ
ก็ผมตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตอะไรครับ
พี่โอขยับซ้ายนิดนึง
ค่ะเป็นไงคะตอนนี้เขาฮอตมากถ้าร่วมงานนี้บอลโอจะกระหึ่มขนาดไหน
โอ้โห
พี่โอซ้ายนิดนึง
ผมก็ได้ดูผลงานครับก็
ซ้ายทางนู้น
ชื่นชมครับ แล้วก็
ค่ะ
รู้ก็แต่ว่าผมก็ยังไม่ชัวร์เรื่องงานที่เขาพี่พูดถึงกันอยู่
ค่ะ
อันนี้คือยังไม่มีคร่าวๆมาเลยใช่ไหมคะ
คือเขาทาบทามมาหรือว่าไง
ยังไม่มีครับ
แต่เราโอเคใช่ไหมฮะถ้ามันมีมาจริง
ก็ต้องดูรายละเอียดอีกทีครับ เพราะว่าโอ้ก็ต้องดูคิวด้วยครับ แล้วก็ดูว่า พร้อมแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่ รู้จักเขาไหมคะรู้จักลำไยไหทองคำ
รู้จัก
รู้จักครับรู้จักเพราะว่าใครๆก็รู้จักครับ
ผู้สาวขาเลาะอะค่ะ
เคยได้ยินอยู่ครับ
แล้วท่าสะพานโค้งรู้จักไหมคะ
สะพานโค้งผมอาจจะทำไม่ค่อยได้เพราะว่า
อ๋อ
ครับผม
ค่ะแนวนี้เคยร่วมงานไหมคะแบบสาวลูกทุ่งอะไรเงี้ยมาก่อน
อืก็ยังครับยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงาน
ค่ะ
โอ้อยากลองไหมกับแนวนี้อะไรอย่างงี้
ผมว่าก็ดีครับ
ไปเป็นผู้บ่าวค่ะเนาะ
ก็โอเคครับได้ครับ
ค่ะ
แต่เหมือนตัวน้องเขาก็มีกระแส มากมายแบบที่ด้านลบด้วยอะไรเงี้ยเราซีเรียสเรื่องนี้ไหม
อ๋อ ผมก็ไม่ซีเรียสครับแต่ว่าแต่อย่างที่บอกว่ามีจะมีผลงานตรงนี้ไหมเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบ
ค่ะแต่ใจเราก็พร้อมถ้าจะร่วมงานด้วยเนาะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
อืมค่ะ
ติดตามข่าวสารของคนในวงการบันเทิงได้ที่เว็บบ้าบิน รวดเร็วฉับไว หรือกด subscribe ได้ที่นี่เลยค่ะ